อาหารเพื่อสุขภาพคืออะไรคะคุณหมอเออคำถามนี้คนถามแดงมาตลอดเลยนะคะ ในมุมมองของแดงนะ อาหารเพื่อสุขภาพก็คือสิ่งที่เรารับเข้าไปแล้วส่งเสริมให้สุขภาพกายแล้วก็ใจของเราแข็งแรงขึ้น สดชื่นขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแดงจะไม่มองอาหารแค่สิ่งที่กินเข้าไปแหละ เพราะหลายๆคนกินเข้าไปก็กินดีนี่แต่ทำไมยังยังป่วยอยู่ ยังไม่ค่อยเบิกบานยังไม่ค่อยแข็งแรงยังเป็นโรคอยู่ เพราะว่าอาหารมันผ่านทางโสตประสาทของเราไม่ใช่เฉพาะทางปากไงคะ มันมีทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกวันนี้เรารับอาหารทางเนี้ยเข้าไปอะไรบ้าง เราเห็นอะไรบ้าง สื่อเรารับอะไรบ้าง เราฟังอะไรอยู่บ้าง บางคนรับอยู่แต่กับสื่อเดิมๆ อยู่แต่กับเรื่องดราม่าเดิมๆ หรืออยู่กับคนอยู่กับกลุ่มพลังงานเดิมๆ ที่บางครั้งมัน toxic อะค่ะ มันก็ไม่ออกไปไหนสักทีทุกวันตื่นขึ้นมาก็ไปรับแบบเนี้ย แล้วเราจะแข็งแรงได้ยังไง รวมถึงการสัมผัสด้วยนะ เออ เราสัมผัสอะไรได้บ้าง เราสัมผัสแต่สิ่งที่ไม่มีชีวิต เราได้กอดคนที่เรารักบ้างไหม แบบเนี้ยมันคือการรับเข้าหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามองอาหารในมุมกว้างแบบนี้ค่ะ เราจะไม่โฟกัสที่จุดเดียวแล้ว เราก็จะเลือกสรรในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราได้อย่างครบองค์มากยิ่งขึ้น นี่แหละคืออาหารเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงค่ะ